น้องโมชอบทุเรียน แม่ซื้อนี่เลย ทุเรียนพรีเมียมมากเลย เกือบพันยังไม่ถึงโล มีแค่นี้เอง อร่อย แล้วก็องุ่นพรีเมียม ต้องได้แต่ของพรีเมียมแล้วลูกสาว
อ้าว
ลูกกูบ่ได้เป่า
อ่ะเป่าอีกรอบเป่าอีกรอบ Happy birthday to you Happy birthday to you แกตบมือด้วยลูก Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you รอบเดียวก็พอ
อ้าวแกนเปล่า
เฮ้ยเกีย แกนเป่าแกนเป่าลูกเป่า เอาเอาใหม่
เอา
อ้าว
จุดใหม่จุดใหม่
มาอ้าว
แกน เดี๋ยวไล่แกนเป่าด้วยอ่ะแกนเป่าแกนเป่า
อ้าวแกนเปล่า
เป่าแข่งกัน เอ
อ้าวโมเปล่า
้เป่าอยู่นี่แหละทั้งคืน เอาไม่เดียนหมดอ่ะเป่าพร้อมกันนะไม่ทันแกนเป่าแกนเป่า เดี๋ยวเอาน้ำลายลงนะลูก
อ้าวเย่พอแล้วตัดเค้กเย้
เย ตัดเค้กกั้น เอาคนละตัวให้ถือเอาคนละตัวให้ถือ
เออโมนิก้า
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ดึงให้
ถ้าอ่านกินก่อนหมู่เว้ยพุ่นน่ะ
โม หนูด้วย
อย่าพึ่งดิลูกเอาอันนี้แม่จะดึงอันนี้ออกให้
หนูจะกินเอาแก
แล้วทำเหมือนมากเลยแล้วกูจะดึงยังไงวะเนี่ย
เอาแกเอาอะไรเอาไหน มาเชิญ
ดึงยังไงวะน้อยดึงให้ลูกมาดิ
ชิมแป้งฟองดูครั้งแรก อืม
โอ้โหนุ้ย
ไม่นะ
น่าญาติ
อร่อย
นั่นอยากเอา
กันล่ะ
มาที่แม่ถ่ายรูปให้
โอ้ย บ่ให้อ้ายจักอัน
ตรงนี้
มองให้เอาให้พี่ไปพี่ไป.